ช่วงจับตื่นนี่นะครับเราก็ไปจับคุณฟลุ๊กตื่นขึ้นมาโดย
ฟลุคเดอะสตาร์
อ่าโดยวิธีการต่างๆ
อ่าฮะ
เราก็มีหน้าที่ทายนะครับว่าเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาจะทำภารกิจกับเราหรือไม่นะครับมีให้ให้ทายสามข้อหนึ่งคือตื่นขึ้นมาแล้วเล่น
มีวิธีการปลุกไปเรื่อยๆใช่ ค่ะ
แล้วผ่าน
เออ
สองตื่นขึ้นมาเล่นแล้วไม่ผ่าน
ไว้ไว้
สามตื่นขึ้นมาเฮ้ยไม่เอาไล่ทีมงานกลับบ้านไม่ทำไม่เล่นอะไรเลย
หนีหนีไปเลย
ปรึกษากันนะฮะถ้าหากว่าสามารถตอบถูกนะฮะรับที่ช้อนปลาหนึ่งอันมีโอกาสที่คุณจะไม่ถูกล้วงลับ
ตอนนี้คุณฟลุ๊กรออยู่แล้ว
อ่านะฮะไปพบกับคุณฟลุ๊กได้เลยนะฮะที่คอนเซ็ปต์เฟอร์นิเจอร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับช่วงล้วงลับจับตื่นนะครับวันนี้สนับสนุนโดยน้ำผลไม้โอเล่คิวตี้นะครับตอนนี้คู่หูผมนะครับพี่เจมส์ครับเอาขึ้นมาพี่โอ้โหนะฮะระดับของเรานี่เป็นระดับฮอลลีวูดนะครับ
สวัสดีคิวครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้ขึ้นมาด้วยการใช้เอฟเฟกต์บันไดเลื่อนนะ
ถูกต้องเนี่ย
ผมอยากจะแบดหน้าสักทีหนึ่งวันนี้นี่นะฮะเราจะต้องมาเจอกับ The Star นะครับ
ถูกต้อง
นั่นคือดาวของประเทศไทยเลย
ใช่นะเป็นผู้ที่ค้นคว้าคว้าดาวนั่นคือน้องฟลุค The Star ห้าเองครับ
มาถึงช่วงล้วงลับจับตื่นในวันนี้ บอกได้คำเดียวครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะสองพิธีกรจอมซนของเราได้บุกไปที่ห้องนอนของนักร้องชายผ่านการประกวดร้องเพลงจากเวที The Star และมีแฟนคลับมากมาย เรากำลังพูดถึงฟลุค The Star นั่นเองครับ และหนอนบ่อนไส้ของเราในค่ำคืนนี้ เรียกได้ว่ายอมหักหลังคุณฟลุคเพื่อรายการของเราเลยครับ นั่นก็คือคุณซับผู้จัดการและเพื่อนสนิทของคุณฟลุคนั่นเอง โดยวิธีการปลุกตื่นของเราในวันนี้ ก็ยังคงแปลกแหวกแนวตามสไตล์ของล้วงลับจับตื่นกันไปครับ วันนี้เราจะใช้ไดร์เป่าผมปลุกให้ตื่น แต่เราไม่ใช่ไดร์เป่าผม แต่จะเป็นการเป่าหน้าแทนครับ เรียกได้ว่าพายุโซนร้อนมายังไงก็ต้องตื่นแน่นอน เมื่อคุณฟลุกตื่นขึ้นมาแล้ว เราจะให้คุณฟลุกดำน้ำและฆ่าปลาปลอมในอ่างให้ได้สิบตัวในเวลาหนึ่งนาที ถ้าทำได้ก็รับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทจากน้ำผลไม้โอเล่คิวตี้ไปลุยกันเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราถึงหน้าห้องของน้องฟลุค The Star แล้วครับอีคิว เราจะเข้าได้เหรอวะ
โถดูพี่ซับอยู่อะไรนะ
มียันอยู่อะ ยันมียันอยู่
จะบ้าเหรือพี่มียัน
พิซซ่า ให้ผีเข้าก่อน
พี่
พิธีกรของเราอำกันเองซะแล้วครับ ไปดูในห้องกันเลยดีกว่า
อันนี้ห้องอะไรอีคิว
มีไม่มี เรามาเช็คดูว่านะครับในนี้
ตอนนี้
แม่หรือคนกันขนาดนี้ เดี๋ยวก็เจอกกนหรอกครับ
โหดูเสื้อฟลุกนะฮะนี่เป็นแฟชั่นแบบคริสเตียนเลบูแตงนะฮะแบบว่า
เฮ้ยใส่เสื้อแบบลูบูแตงว่า
มีมีหนามมีหนาม
คุณผู้ชมนี่คือแฟนคลับจีนนะครับ
ดูเสื้อฟลุก
ทำมาให้แฟนฟลุค The Star ครับเขามีแฟนคลับอยู่เมืองจีนเยอะมากเวลาเขามีคอนเสิร์ตหรือมีงานอะไรนะฮะเขาจะบินจากเมืองจีนมาถึงเมืองไทยแล้วมีของฝากมาทุกครั้ง
ครับ ใช่
อืม เขา
อ่าอ่าถือว่าสแกนเท่านี้โอเคถือว่ายกผลประโยชน์ให้
แต่ผมโอเค
มา
นี่คือห้องของฟลุคใช่ไหมครับ เอาละครับข้างหลังนี้คือห้องนอนของซุปตานะครับ โดยที่จะมีซุปสองตัวเข้าไปนะครับ เอากล่อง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  ลักษณะ ลักษณะการนอนของซูเปอร์สตาร์ไม่ต่างอะไรจากนักกีฬาที่เล่นบอลเหนื่อยๆเลย นอนฉีกแข้งฉีกขา
สุดตาสุดตา หนูรักจับตื่นครับ เร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็ว เดี๋ยวฟุกอย่าปิดอย่าเพิ่งฟุกแอบหวังอยู่หรือเปล่าฟุก ฟุก เปิดไปครับหนึ่งสองสาม
ฟุกครับล้วงลับจับตื่นครับตื่นยังครับ
เอาไดไปเป่าหน้าเขานะ
โอเคนะฮะ
ให้ทั้งสามท่าน
ลองทายดูค่ะ เอาหน้าจุ่มลงไปในอ่างน้ำนะคะ แล้วคาบปลาขึ้นมาสิบตัวภายในหนึ่งนาที คิดว่าฟลุคจะทำได้ไหมคะ
เล่นแล้วผ่านหรือเล่นแล้วไม่ผ่านนะฮะหรือไล่ทีมงานกลับ
ไม่เล่น
แต่คิดเอง
ผมเชื่อเลยนะว่าเขาทำแน่นอน แต่ผ่านไม่ผ่านอันนี้ยังห้าสิบห้าสิบ
สรุปว่าตอบครับ เล่นและ
และผ่าน
เล่นแล้วผ่านนะฮะโอเคฮะตอบมาเรียบร้อยนะถ้างั้นไปชมดีกว่านะครับว่าฟลุคเขาจะเล่นแล้วผ่านหรือไม่ผ่านไปชมครับ
สุดตาสุดตา หนูรักจับตื่นครับ เร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวฟุกอย่าปิดอย่าเพิ่งฟุกแอบหวังอยู่หรือเปล่าฟุก ฟุก เปิดไปครับหนึ่งสองสาม
ฟุกครับล้วงลับจับตื่นครับตื่นยังครับ
ตื่น
ไหวไหม
เข้าได้ไงเนี่ย
ฮะ
เข้าไปได้ไง
คอนโดฟุกใครๆก็เข้าได้เอาคุณฟุกครับวันนี้นะครับมีเงินรางวัลให้ หนึ่งหมื่น บาทครับจากน้ำผลไม้โอเล่คิวตี้คุณจะเล่นเกมกับเราไหมครับเล่นหรือไม่เล่นครับ
เล่นครับเล่น
เล่นเล่นครับเอาทีมงานเอาไซเลนเอาเกมมา คิวอธิบายเกมครับง่ายๆครับ
อะไรครับ
ในนี้นะครับในอ่างน้ำเนี่ยจะมีปลาทั้งหมดนะครับ หลายตัวมากให้ฟุกเนี่ยใช้ปากคาบปลาออกมาใส่มือของอีคิวสิบตัวภายในเวลาหนึ่งนาทีถ้าทำได้ครับแจกเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทจากน้ำผลไม้โอเล่คิวตี้ พร้อมนะครับใช้ปากนะครับใช้ปากนะครับใช้ปากนะครับ
ใช้หูได้ไหม
หูหูได้แต่ว่าต้องคาบแต่ปลาตัวใหญ่ในนี้มีปลาตัวใหญ่กับปลาตัวเล็กถ้าเกิดคาบมาเป็นปลาตัวเล็กไม่นับคาบมาเป็นม้าม้าน้ำก็ไม่นับนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสามจับเวลาครับ
ฟลุค The Star ฟลุค The Star ไอ้เตียงตัวเองเลย โยมาบ้า น้ำลายเต็มเลย
เออ
ให้พี่อ้วนพี่อ้วนพร้อมจะรักเสมอ
เฮ้ย เฮ้ย ยี่สิบสี่วิยี่สิบสี่วิแล้วเร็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 วสามสิบวิสามสิบวิ
เออดีดีบ้าน
เอาแต่ปลามาน้ำไม่ต้อง เฮ้ยอี กี่ตัวแล้ว ห้าวิ
เก้า
หนึ่งรู้ทันมา หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดว่าคิดว่าหมื่นหนึ่งคุ้มกับการซักทั้งหมดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเอาความสะใจก่อนก่อนจะให้เงินมันหมื่นบาทขอกระทืบมันทีได้ไหม
แพ้อะไรแล้ววะ
อ่ะมานับปลากันครับ อ่ะแล้วอีคิว ทีพีโอนะครับบนเตียงเลยนะครับ
เกินเกิน
เกินเกินนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก เจ็ด
แปด
เก้า
สิบสิบเอ็ดถือว่าคุณฟลุคทำได้ แต่ตอนนี้เล่นมันก่อนเลยคุณ
มาใช่ไหม